2 มูลค่าการค้าไทย ลาวสัมพันธ์ 75 ปีตั้งเป้าแต่ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2570 ย้อนตัวเลขการค้าระหว่างประเทศไทย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่เป็นเพื่อนบ้านแล้ว 75 ปีมีเป้าหมายเพื่อนำมูลค่าการค้าระหว่างประเทศให้ถึง 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีผู้นำการกระทรวงมหาดไทยที่เดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมกับการเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในโอกาสครบรอบ 75 ปี ซึ่งมีความสัมพันธ์ทางการทูตอีกทั้งการแก้ปัญหายาเสพติดภัยออนไลน์และการค้ามนุษย์ทั้งสองฝ่ายยังให้ความสำคัญกับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะการขนส่งและการค้าชายแดนซึ่งจะได้รับอานิสงส์จากการเชื่อมต่อสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ที่จะช่วยให้การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศมีความคล่องตัวมากขึ้น ในด้านการค้าประเทศไทยพร้อมผลักดันความร่วมมือผ่านการประชุมCOOP ครั้งที่ 8 ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ไทยกับกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อกำหนดทิศทางการส่งเสริมการค้าการขยายเครือข่ายผู้ประกอบการ SME และการเพิ่มศักยภาพของด่านชายแดนต่างๆโดยมีเป้าหมายร่วมกันในการผลักดันมูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศให้ถึง 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 358 ล้านล้านบาทภายในปี 2570 ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างไทยกับลาวมีพื้นฐานจากความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมภูมิศาสตร์และการค้าเชิงชายแดนเป็นหลักด้วยลาวซึ่งตั้งอยู่ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านฝั่งลุ่มน้ำโขงการแลกเปลี่ยนสินค้าเกษตรวัตถุดิบและสินค้าราคาต่ำเป็นเรื่องที่ทำกันทั่วไประหว่างชุมชนชายแดนโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานของไทยและภาคตะวันตกของลาวการค้าระหว่างชาติเพิ่งเริ่มเป็นทางการมากขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในลาวและการเปิดประเทศในทศวรรษ 1980s 1990s